สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิปนะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ มาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในหัวข้อองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะคะ ก็ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เพื่อนๆสามารถเปิดเข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะ แล้วก็คนที่สนใจนะคะ จะลงทะเบียนเรียนอ่านไพ่นะคะ ก็คอร์ส สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยังเปิดอยู่นะคะ รับจำนวนคอร์สละไม่เกินสองท่านนะคะ เปิดถึงกลางเดือนนี้นะคะ ก็ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายของเรากันดีกว่านะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาในหัวข้อองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยนะ ท่านอยากจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะคะ กำลังช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ ได้หมายเลขห้านะคะ พระศักติคณปติ แล้วก็ได้ไพ่พระวิชัยคณปติหมายเลขสิบสาม ได้ไพ่ปางคู่ชายานะคะ พลังจากผู้หญิงความงาม งานเกี่ยวกับผู้หญิง แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นเรื่องของการทำลายความไม่รู้ขจัดอุปสรรคในการงานนะคะ อีกใบเป็นพระสริสติคณปติปางเดินทางและสร้างสรรค์มีจินตนาการและความคิดริเริ่ม โอเค เดี๋ยวมาดูใบนี้ก่อนนะคะ กลางหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะกลางแหละนะคะ มองว่าเป็นมองว่ากลางนะคะ <laughs> โอเค สิ่งที่ใบเตยเห็นนะคะ เช็คพลังงานคุณแล้วเนี่ย เหมือนตอนนี้นะคะ เราอยู่ในความอึมครึมนะคะ อึมครึมในที่นี้ก็อาจจะเป็นความไม่สบายจิตไม่สบายใจในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ มีความไม่สบายกาย ไม่สบายใจในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ เหมือนเรา มีความรู้สึกว่าเหมือนคนโดนของอะเออนะ มีใครทำคุณใส่มนต์ดำใส่เราหรือเปล่า หรือมีใครสาปแช่งด่าทอเราไหม หรือมีคนที่อยู่ในด้านมืดคอยทำอะไรไม่ดีลับหลังเราหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีพลังงานของความดี ความไม่ดีปะปนกันอยู่ มีพลังงานของความมืด พลังงานของความสว่างปะปนกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบเตยมองว่าในการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามนะคะ แน่นอนว่ามันอาจจะหลีกเลี่ยงปัญหาวุ่นวายไม่ได้ หากความสำเร็จของคุณนั้นเกิดจากความรอบรู้ เกิดจากประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมานะคะ เวลาที่คุณมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามในเรื่องงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ เขาเนี่ยนะคะ ปัญหาเหล่านั้นเนี่ย อุปสรรคเหล่านั้นเนี่ย มันเข้ามาเพื่อทดสอบคุณภาพชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะได้ประมวลความรู้ที่คุณเคยร่ำเรียนมา การจากการงานที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม ดึงมันออกมาใช้ทีละอย่าง สองอย่างนะคะ จนทำให้สิ่งที่คุณเจอคุณเผชิญอยู่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันดูง่ายดายแบบไม่น่าเชื่อนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถึงเราจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่เราเองก็จะได้เจอกับเพื่อนร่วมงานหรือบริวารที่มีในลักษณะของการเกื้อกูลหรือเป็นมิตรกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ใจกันและกันเยอะๆนะคะ ถ้าอยากจะก้าวหน้าก็ต้องเดินไปพร้อมๆกัน การเงินนะคะ อา อาจจะมีรายจ่ายนอกเหนือการควบคุมเข้ามาบ้างนะคะ อาจจะมีการขาดสภาพคล่องบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่คุณเปิดมาฟังคลิปนี้เนี่ยควรจะลดในเรื่องของการเสี่ยงหรือลดการที่จะไปลงทุนหรือขยับขยายกิจการในช่วงนี้ มันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ เดี๋ยวมันได้ไม่คุ้มเสีย เพราะฉะนั้น ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็มีสติถึงจะผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ แล้วมันจะเกิดกับความมั่งคั่ง และเป็นความมั่งมีสีสุขในที่สุดนะคะ ก็ในเรื่องของคนโสดเนี่ยก็ อย่าเพิ่งคิดที่จะเปิดใจในช่วงนี้เลย เพราะว่าอาจจะเสียใจทีหลังได้นะคะ มันเหมือน คนบางคนเข้ามาเขาไม่ได้เข้ามาแล้วเขาอยากจะมีคอมมิตเมนต์กับเราหรือจริงจังจริงใจกับเรานะคะ เป็นลักษณะของการที่เข้ามาฉาบฉวย เพราะฉะนั้นช่วงนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยมันเหมือนต้องระวังคำพูดมากขึ้นนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน เลี่ยงได้ก็เลี่ยงต้องอดกลั้นนะคะ แล้วมันจะยืดชีวิตรักให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยอันนี้คือ energy หรือพลังงานที่ใบเตยเห็น มาดูว่าองค์พ่อนะคะจะช่วยเหลือคุณในเรื่องใด ก็ต้องบอกว่า ความติดขัดนะคะ อุปสรรคต่างๆเนี่ยจะราบรื่นเข้าที่เข้าทาง ทีนี้หลังจากที่เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผลตอบแทน งาน ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แล้วก็การติดต่อเจรจาอะไรเอาไว้เนี่ย มันเหมือนเราจะสรุปหรือตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ งานจะมีการขยับขยาย มีการเพิ่มการลงทุน มีหุ้นส่วนเข้ามาหลังจากที่เรา ผ่านผ่านการทดสอบผ่านบททดสอบนี้ไปนะคะ จะเกิดเป็นความสำเร็จเป็นความก้าวหน้า แล้วก็ให้เราเองเนี่ยมีความนอบน้อม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ทำอะไรก็ละเอียดถี่ถ้วน ความอ่อนช้อย ความปราณีตเนี่ยหรือศิลปะในการที่เรา มีความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เราแสดงออกไปเนี่ยผู้ใหญ่นะคะเขาก็เมตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องมีก็คือความนอบน้อม ความอ่อนหวาน ความละมุนที่เรามีนะคะ อย่าแข็งกระด้าง อย่าเอาแต่ใจตัวเอง แล้วมันจะเกื้อกูลให้พลังงานชีวิตของเราดีขึ้น ส่วนเงินเนี่ยหลังจากที่เราควบคุมค่าใช้จ่ายบางอย่างได้แล้วนะคะ รายรับก็จะเริ่มคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ องค์พ่อท่านก็จะประทานพรให้คุณเนี่ยมีใช้จ่ายไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินบางท่านถ้ามีความติดขัดก็จะมีผู้ใหญ่หรือมีผู้ที่เขาเมตตาคุณเนี่ยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ คุณจะลงทุนในรูปแบบต่างๆ ก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราได้ฉกฉวยโอกาสทำกำไรต่างๆ เก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ยให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องใจเย็นในการรอคอยผลลัพธ์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรเนี่ยไม่ลงทุนจนเกินกำลังนะคะ หรือทุ่มเทไปจนสุดตัวหรือหมดหน้าตัก แล้วมันเหมือนถ้าเรารอบคอบตรงนี้ได้เนี่ยเราจะไม่พลาดเลยในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็อย่าหลงใจอ่อนไปเชื่อคนง่ายๆนะคะระมัดระวังความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามด้วย คือบางทีอ่ะเราอาจจะไปเปย์ผิดคน คือให้ใจผิดคนตรงนั้นน่ะก็ต้องระวังจะเมตตาจะเอ็นดูเขาระวังเอ็นเราจะขาด อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าหลงเชื่อคนง่ายจนเกินไป แล้วอนาคตที่สดใสก็จะรอจะรอคุณอยู่ แล้วก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เอาใจใส่กันแล้วกันนะ ใครที่มีความรักมีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังยับยั้งชั่งใจการแสดงความคิดเห็นบางอย่างนะคะ มันอาจจะทำให้เราทะเลาะกันได้ เลี่ยงที่จะพูดใช้คำพูดที่รุนแรงก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะ มันจะได้ดีกับตัวเราเองนะคะ แล้วก็ใครที่วางแผนการเดินทางก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไอเดียบรรเจิดโลดแล่นนะคะ มีการสัญจรไปมาระหว่างตัวเราหรือ คนที่อยู่ทางไกลเดินทางมาเจอกับเราก็ถือว่า มีความราบรื่นดี มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย ใครที่อยากจะ ได้รถคันใหม่ก็มีเกณฑ์ได้รถคันใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะ ด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่า ราบรื่นดีไม่มีปัญหาไม่ติดไม่ขัดอะไรนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ดูจากไพ่ยิปซีเสริมนิดนึง องค์พ่อจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดคะเนี่ย มีเรื่องที่ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มอีกสักห้าใบก็แล้วกันเนาะ ไพ่ของความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาจริงๆนะคะ ไพ่ The Empress ก็ถือว่ามีความมั่งคั่งมีการเติบโตนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมีความยืดหยุ่นในชีวิตนะคะ แล้วก็วางแผน ในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ จะได้เข้าที่เข้าทางจะได้ลงตัวนะคะ บางท่านก็จะมีโชคเข้ามา มีความ abundant นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตเนาะ องค์พ่อประทานความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ให้กับคุณอยู่นะคะ อืม แล้วก็บางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเราทั้งหมด ก็ เหมือนเราให้คะแนนร้อยเราอาจจะได้สักเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้เราขอบคุณนะคะ จงขอบคุณ แล้วก็พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เชื่อมต่อเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ไพ่มหาปุโรหิตขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นไพ่ของพลังงานที่เป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ภูมิปัญญาภายในของเรานะคะ Inner Wisdom เนี่ยเป็นเรื่องของปัญญาญาณข้างในที่มันจะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราไปดึงดูดเอาสิ่งดีๆ ดึงดูดเอาโชคดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นก็อวยพรขอให้ราบรื่นลงตัวขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆมิติทุกๆด้านนะคะ ก็วันนี้รับคำทำนายด้วยการพิมพ์ สามเก้าสามเก้า นะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ